สบายดีป้าลุงร้อย เฮ็ดหยัง
อ้าวอยากก่อน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ได้ลาบเทาพี่น้องบ่าวขวัญละมาให้อ้าโต ตาแซ่บอะลี ลาบใส่ปลาทู ขอบใจเด้อบ่าวขวัญน้องหมวย
ร้อยจอกยังเก็บไปเมียนแม่ของเจ้านะ
แม่บ่าวขวัญไปเอามาให้ บ่าวขวัญเป็นผู้เอามาส่ง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ร้อย
สามมื้อนี้อาหารเปลี่ยนนะลุงเนาะ
อาหารเปลี่ยนเบิด
ก้อยกุ้งจ้ำปลามื้อนี้เป็นลาบเทา
อื่นจะสิเป็นลาบเนี่ย
นี่
หรือว่าสิเป็น
รับตังค์มา
ปิ้งหัวใจหีบผมจะ
อืม จืดเนาะ
สลายน้ำจืด
ไป
ก็มี
มันแค่เป็นหมูกินบ่
ภาพยนตร์พี่น้อง
อืมบ่กิน
จีภาพยนตร์
จีภาพยนตร์ก็มีกินบ่ตับ
ลาบเทาครั้งแรกของปีพี่น้อง
นี่ ภาพยนตร์
ร้อยจอดร้อยเก็บไปเมียนเร็ว
ภาพยนตร์กินห้อยเขาย่างกินภาพยนตร์เขาเมด
มากินแซ่บๆนำกันเด้อ
บ่เปลืองเนาะเปลืองเข่า
ใส่หอยแหน่ตอนลาบบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่า หลายแนวอุกลุกอยู่
มีทองงามเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้เกี่ยวบ่มีน้ำปลา
ลูกสาวก็อยากนอนแล้วดิบ่กินข้าวลูก
คืออะไรหน่อยเอ้ยนอนเล่น
มันสื่อน้ำปลา
เศร้าหาหัวหอย
หอยน้อยหนึ่งน้องแคทเอามาให้
มีบ่
ใส่หมักถั่วใส่ผักบุ้ง ปลาทู
ลูกสาวเดินเข้ามา
เวลากินข้าวแล้วมันก็หูเนาะ ตอนนั้นคือจะมาสมอย เขามาจะไม่ปะ
กิน
เบื่อย่องนะ
อย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปอย่างเสือ
เวียด แกมันพอดีนะ นั่งลง
บ่เหี่ยว ออกมาเนี่ยค่ะ
เอาไป
ออกมาแต่ตู้
เอามาเรียนที่เรียนมัน
อย่าไปให้เสือ
มาเด้อพี่น้อง
เข้ามาลูกเข้ามา
รถประตู
บอกกินว่าดังนี่ลอย
ประตูมันกินมัน
ไม่
แล้วเราแบบ อืมกินหลับเท่านี้เนาะกินสุก วะ เรื่องยัง
จกดังตัวเองเชียงหน่อยก็เลยดังอ๋อ
เรื่องยังถูกเก่า
โอ้โห ยังอยู่พัดลมเหรอ
ไปไปลง
อยากได้นังเอานังให้เนี่ย
เอายัง เอายัง ใช้คางตุ๊บ อะไรน้องไปไหม ไหม
เอาบ้านนางเข้มเลย
โอ้ยมันตกไปเลยอ่ะ
มีช่วงหลอกไฟ
ชื่อกันเป็น
ลงบนเดียว
มาลูกจะรับ อืม เริ่มมองมาถึง
เป็นสามโมง
อืม
เจ้าจะนอนน้ำไผ่หมดเนี่ย นอนน้ำพลาหรือนอนน้ำพระเจน
มันนอนไปเลยขยันเชื้อ
เปลี่ยนคิวนอนเผื่อท้องขึ้นท้องขึ้น
ไม่เอาไป ครั้งแรกของปีพี่น้องเอ้ยกินลาบเทาเลย ฮะ
ได้แล้ว
อืม
อ่า
ครับครับ
ยังมอง
มันเด็ด
ลาบเทา
กินมากัดนี่
กิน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 
เอาผักเพิ่มมาใส่
สิ กินสิกินสิ
จะไปใช้สิจะ
มันสิเบิดแล้ว
ร้อน
ยอมกิน
ยอมกินมันสิเบิดนะแม่ติงกินน้ำแม่ติงกินน้
ลอง
กินยัง
นั่นเลย
เอากินอะไร มาขอกินน้ำบ่
มันสิเบิดเดี๋ยวจะกินหลายคู่
โอ้ย
ไม่กินใช่ไหม
มันใส่ไข่ก่อน
อื่น
ลูกปลามาสิล้อใส่
โดดไปซื้อไอ้ข่อย ก็ได้
ดูดู
เนาะเทิงผัว
ข่อยจะบอกหายแม่ติงกิน อูสีมันบริเซ่ได้สีสมแค่สีเหลือง
ภาพแต่ประตูน้ำพี่น้องเอ้ย ผักผัก
ใส่กบนะครับเนาะ
อืม ครับ
ต้ม
กินเลย
นี่ว่า
พี่เขาอยากกิน
ที่หาแล้ว
ฮะ
ที่ผ่านมา
ไอ้แค่กูสิ ปลาผักไข่เนี่ย
จะคนเลยบ่
เอาเอามาเดือด
แม่
หยัง
อะไรเกิดตก มีลม
ทำเลย
ตายแล้ว
อ๋อ ป้าคนชอบกระติก
ใส่กอง
กระติก
มามาใหม่ไหม
เออ
มาฆ่าสิ
ขายลูก
ตัวเก่าได้
มันสิเปื่อย จะสมาสิให้ใหม่
วนหาหัวฉีกโหลดค่ะ
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ยังไม่เจอเลย
เขาจะเปิดพัดลมใส่คุ้ม
โอ้หอยสองสามโต
ยามพ้นยามแล้ง
บ่ปาดหนังนี่ใส่เนาะ
ฮะ
คนหาหอยก็กินหนังแทน
เที่ยวเลยว่า
เอามันมากมันมากหลับใส่ปวก
นะ ไม่ไป
เออให้ปวกมันจะแสบเนาะคนหาจะต้องให้ปวก
เอา
แกงวายเป็นมาแกงใกล้ๆ แบบเท่ากับใช้เฮ็ดปวดแล้ว
ใส่ไก่ใส่ปลาคอเนาะ
อืม
กูไปได้เฮ็ดก่อน
ได้ได้คือกัน จะมี
บทเนี่ย
ไปเบิด
คันที่ใส่เห็ดเผิ่งเผาเห็นคือเนาะ เลี่ยๆกันลงกันเลย กินสบายขนาด
ง่ายแล้วอยากแท้
เออหอย เลี่ยๆสดกลืนลึกกลืนลึกเนาะ
อืมตัวหน่อย
อืม บ่ต้องยาก
บ้านคอยเขาเก็บปวกแถว
นี่นี่บ่ลุง
อืม
อืมเฮ็ดออก
เมื่อนี้
เปิดไปทำ
กำลังงามบ่
เมียทำอะไรให้ปวกมา
กำลังงาม
เอาหัวลูกโคกลุง
ห่วย
อืม
เห็นเนาะ เห็นคลิปป่ะ
ที่ทำไมไม่
แต่หมูให้คนไปแล้วก็ขึ้นมาแต่เป็นงัว แม่ว่าเขาได้ไอ้ปวก
มาเท่านี้เว้นออกจากเทื่อเนาะ
นะบักแห้งๆได้ไปแห้งทางบ้าน
มาห้าไม่ไปหน้า
ยังลุง
บักแห้งๆยังวะ
มาไปเธอเพื่อ
ที่ดินนะ
พวกมันเป็นหน้าเป็นหน้า
ถ้ามันยังออกเลยมันบ่ได้อันนั้นได้เห็ดปวก
มาดำหน้าเสร็จแล้ว
ทะลุเสยเนาะ
เออ อืม
มันมีหนัง
หน้าแม่เลย
อืม
เอาเงินแล้ว
แทนที่ทั้งนี้ซุ่มที่ออกก่อนเนาะ
แม่น
อืมแล้วก็สีอะไรลงไปดำนาใช่ไหม
เอาเนาะ
เดี๋ยวแต่ปีมันชิม
กะว่าก็ไปเก็บ
เปิดขึ้น ลำบวงลำบวง
เดี๋ยวเปิดเสียงหลังนะลูก
ได้ลูก
อิ่มแล้วพี่น้อง
อืม
กินมาเคาะต่อ
เยอะ
เดี๋ยว
มันบ่อิ่มหรอกเนี่ย
ซั่วมาเคาะก่อนพี่น้องเอ้ย
แค่นั้นเลยนั่งใส่แค้นเขาแค้นเขา ลมพัดมั้ง
เย็นเนาะ
อืม นั่งเลยไม่ใส่
ไปออกมาใหม่ก็ ก็ถิ่นอยู่
เออ
เบิร์ดหนังสวย
ยุ่งคือหมักแต่น้ำมันร้อยกินสมมติ
แล้วยักตอกใส่มานะ สองต่อบ่
กินอยู่เลย ก่อยเจ็ดเจ็ด
เป็นยัง
ก่อยเจ็ดเจ็ด
โอ้ อาชีพเจ้าของ
ได้หูเหรียญเสือ
เก่งนะ นี่
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เยอะแยะนี่นี่
บ่วงมันได้ไหมจ๊ะ
ว่าผู้ซื้อบ่
ไม่ได้ว่า
ขายแพงเนาะศีรษะหาสิบปีค่ะ
อยู่เดียวคนเดียว
ได้บ่วงมันเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยตักไปแล้วก็ถือจึงว่าห้อยไปซะ
เศร้าหรือบ่มีถือเนาะ
โอ้ของเฮาก็ถือกัน
น่าเสือหลักกับมันคือกันเอ้า
เกลือ
คือมันก็สุก ไปขอพอมีแนวขึ้นมานำ
ปลา
ตัวแซ่บในดาวเท่า
เนาะถ้วยใหญ่คนบัดซีคนกินก็เลยบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เอากะสิใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อเช้าคือเก่าบ่ได้ทิ่มได้ฟ้าดอก ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมงสุบอนที่ติดตามที่เขาเมืองที่เขามาชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสำบายดี